เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Honda ครับ Civic Dimension ปี 03 ครับขับดีวิ่งดี พร้อมใช้ได้เลยจัดทรงมาหล่อๆครับสวยหรู เกียร์ออโต้นะครับไม่เคยแก๊สน้ำมันล้วนๆสดๆครับเครื่องดีเดินทางไกลได้สบายควันไม่ขาว ช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังแอร์เย็นพร้อมใช้งานได้เลยครับภาษี 68 ครับกันยา 68 เต็มปีครับยาวๆครับ เล่มเอกสารครบ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ไม่201,000มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ